ว้าว วิ่คันนี้มาใหม่ครับนอหนูขอไข่ครับแปดสี่หนึ่งแปด สวยมามากครับ สีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับดูแม็กครับ โอ้โหเงาสวยครับช่วงเวลายามแรงๆครับพี่น้องครับผม คันนี้สวยมากครับ แม็กโอ้โหแม็กนี่ เป็นแม็กเส้น ใหญ่นะครับแม็กเส้นใหญ่ โอ้ยางเส้นใหญ่นะขออภัย แม็กสวยมากครับท่านผู้ชมครับ ยางใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับ โอ้คันนี้นี่ ถือว่าทรงสวยครับ ทรงได้ ท่านใดอยากได้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ สาม เก้าเปิดมาแอร์เย็นฉ่ำครับตอนนี้ ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ โอ้คันนี้ปีสองพันสี่นะครับน่า สองพันสี่นะครับคันนี้ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ อ่า คันนี้ก็ขายราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับเกียร์ธรรมดา ไมล์อยู่ที่ สองแสน กว่าโอ้โหแอร์เย็นจังนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เบาะหุ้มหนังใหม่ครับสีดำสวยงามมาก เดี๋ยวเปิด ด้านเครื่องยนต์ดูนะครับ โอ้เครื่องยนต์ ดีมากๆเลยครับท่านผู้ชม นิ่งมากครับเครื่องยนต์ดีมากนิ่งมากครับ อ่ารถสวยครับรถสวยคันนี้ คันนี้ ปีใหม่ด้วยได้ไปก็ ใช้งานกันยาวๆนะครับ ปีศูนย์สี่ครับท่านผู้ชม คอนโซลเดี๋ยวผมเอามาใส่ให้นะครับ คอนโซลตัวนี้กำลังสั่งอยู่ แอร์เย็นมากๆเพราะเป็นแอร์ไมโครบัสนะครับแล้วก็มี อ่า แอร์ราวด้วยนะครับมีแอร์ราวมีพัดลมอีกสองตัวปัดโท ทำไมมีหลายอย่างจังพัดลมมีสองตัวเลยครับกลัวแอร์ไม่เย็น คันนี้ ซื้อไปรับส่งนักเรียนได้เลยนะครับ เป็นเบาะสีสวยมากเบาะ เบาะหุ้มสีสวยมากนะครับ นี่ครับ เบรกตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับรถเดิมรถสวยครับคันนี้ ราคาไม่แพงแอร์ก็เย็นนะครับ นี่ครับ ดูไกลๆนะครับ เฉียบทรงสวยจริงๆนะครับคันนี้ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับปีศูนย์สี่จัดไฟแนนซ์ยังได้อยู่นะครับ ท่านใดที่จัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากจะ turn นะครับเอารถมา turn นะครับรถเก๋งรถกระบะที่ไม่ได้ใช้ ลองนำมา turn เจ้าคันนี้ได้นะครับผม ทะเบียนนหนูขอไข่แปดสี่หนึ่งแปด เชียงรายนะครับ จะเปิดท้ายให้ดูนะครับ ท้ายครับนี่ เดี๋ยวเบาะอีกแถวหนึ่งเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าท่านใดอยากได้เบาะ แค่สามแถวก็ได้เนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้นี่ ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ได้อีกต่างหากนะครับ ท่านใดได้ไปนี่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้ เพราะว่าเจ้าของรถคนเก่าดูแลรถดีมากครับ ปลายท่อครับปลายท่อเป็น ท่อมันจะดัง หน่อยนะครับ แต่ท่านใด อ่าชอบแบบนี้ก็สุดเลยสุดเลย แจ๋วเลยครับรถไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วครับท่านผู้ชม รถมันสวยภายในตัวของเขาอยู่แล้ว ราคาก็ไม่แพงครับปีศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชม ปีก่อนที่จะเป็นคอมพิวเตอร์เนาะ ท่านใดได้ดูคลิปเราหลายๆคลิปก็ คันนี้นี่ไม่ผิดหวังเช่นเดียวกันครับแอร์เย็นเฉียบเลยครับตอนนี้ มาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมนะฮะ ความร้อนปกตินะครับ อ่า แอร์เย็นมีเพลงให้ฟังด้วย ด้านข้างครับด้านข้างด้านข้างไม่เคยถอดนะครับรถเดิมหน้าเดิม นะครับ ข้างประตูคนขับก็ไม่เป็นอะไรนะครับถือว่า เนียนครับเนียนสวยมากได้ไปไม่ผิดหวัง นะครับ กระจกแต่งมาด้วยนี่ ครอบชุบโครเมียมมาด้วย อ่าท่านใดสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง ขออภัยครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ สาม เก้า นะครับเบอร์ผมโดยตรงนะครับกันนี้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ สาม เก้า นะครับ ขอฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ขอลา เอฟ ซี ท่านผู้ชมไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ